ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับกดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลยแล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับเวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ไปดูคลิปกันใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆอีกมากมายเช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆอีกมากมายและยังรับเติม Robux ไอ ดี pass แท้ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเองก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กลับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Mad City นะครับเมืองคนบ้านั่นเองนะครับทุกคนเห็นน้องๆเขาทักมานะครับว่ามันอัปเดตแล้วก็เล่นยากกว่าเดิมนะครับแบบโจรเล่นยากกว่าเดิมมันเหมือนแบบ roleplay จะจัดเลยใช่ปะคือพี่ก็เพิ่งเข้ามาเลยนะครับทุกคนแบบเออคุกใหม่นี่ว่าใช่ไหมคุกใหม่แล้วก็อ่าหลักๆเลยแผนที่ใหม่นะครับที่เพิ่งเห็นแผนที่ใหม่ดูดิมีแบบอาโจรเห็นแบบโจรอันนี้คือโจรปะน่าจะเป็นพวกเราแหละเออเหมือนคล้ายๆ จี พี เอส แหละทุกคน map ใหญ่กว่าเดิมด้วยนี่หรือเปล่าวะหรือว่าเท่าเดิมวะ <laughs> เออน่าจะใหญ่กว่าเดิมแหละแล้วก็เล่นยากกว่าเดิมนะครับแบบโจรเล่นยากกว่าเดิมนะครับประมาณนี้นะครับผมลูกเล่นมาใหม่หมดเลยทุกคนแบบอัปเดตนี้ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะทุกคนแล้วออกคุกยังไงวะเนี่ยชิบหายแล้ว ใจแอนว่ะอันนี้ได้ออกจริงๆแน่ครับพี่มีใจแอนแล้วคุกใหญ่พอสมควรนะทุกคนโอ้โหแล้วแฟชั่นพี่โคตรสว่างเลย โอเคได้เวลาออกแล้วทุกคนว้าวได้เวลาออกแล้วสินะโยโฮ เฮ้ย ไปโอ้โห ออกคุกแล้ว <laughs> รถพี่ยังกระกากอยู่เดิมเหมือนเดิมนะครับโอ้พี่ กลับไปเลยจ้า เอาบ้านโจรไปทางไหนวะชิบหายแล้วทุกคนบ้านโจรหายปืนมาบ้านโจรคือลูกปืนหรือเปล่าวะทุกคน อาจจะใช่ก็ได้นะครับลูกปืนหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่แล้ว ไม่น่าใช่แล้วทุกคนแต่ตอนนี้หาบ้านโจรไม่เจอเนี่ยได้ปืนละ ได้ปืนละ แต่หาบ้านโจรไม่เจอบันไลแล้วทีเนี้ย หรือว่าเราต้องปล้นของก่อนวะแล้วมันจะมีอารูปขึ้นมาทุกคนอาจจะใช่ก็ได้นะครับเป็นทางเดียวคือเราต้องปล้นของก่อนอะจะได้รู้ว่าบ้านโจรอยู่ไหนนั่นเองนะ มันรู้สึกยังไม่ยังไม่รู้วะ นั่นมันรถตำรวจหรือเปล่าวะมันรถตำรวจเลย ไม่รู้ว่าถือปืนก่อนเลยทุกคน อ้าวเฮียกิโล โอ้ เชี่ยถ้ามันยิงทีละห้าทีละห้าเองวะแต่เราเกิดที่ซุ้มโจรเลยวะทุกคนนี่ เอ เค มาละมาละ เอ เค เราเกิดที่ซุ้มโจรเลย ซุ้มโจรอยู่ตรงไหนอะมันมีตรงแผนที่บอกปะเมื่อกี้ยังไม่ปล้นอะไรเลย อ๋ออ่ามันอยู่ตรงตรงไหนวะเนี่ยเรียกว่าตรงไหนดีเนี่ยเอาชิบหายอีกอ่าตรงซอยเพชรแล้วกัน ข้างหน้าเป็นซอยเพชรนะทุกคนแล้วก็อ่ามันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย ข้างๆซอยเพชรอะเออ เราต้องมาซอยเพชรอะตรงเพชรเลยอะเฮ้ยปล้นดีกว่าทุกคนเพื่อนเราเยอะมากเลย เฮ้ย เจอตำรวจดีกว่าชิบหายยึดเค โอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยชิบหายแล้วทุกคน ว้า เชื่อตำรวจจับ เฮ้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 ปนปนฟรีอีสปอร์ต ปนฟรีอีสปอร์ต มีสหายไปตายด้วยกันแล้ว โอ้ เชี่ยบอกให้คำเดียว ยากชิบหายบอกให้คำเดียวทุกคน โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโว้โว้โว้ โว้ โว้ โว้พระเจ้าบอกให้คำเดียวโคตรตึง มากันสามโอ้โหเชี่ยคลังปืนหนอคือมันจะเข้าตัวเองนะทุกคนมันจะเข้าตัวเองนะเราก็แค่ยืนรอครับยืนลงยืนรอแต่อันนี้พี่ขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะเพราะมันเสียงเพลงมันดังมากเลย แล้วก็วิ่งตามเพื่อนไปเลยอ๋อไม่มีทางออกของมันด้วย เชียละ เย้ยไปเลยไปเลยอุ้ยมันมีมันมีเจ็ตด้วยว่ะเชี่ยมันมีเครื่องบินอ่ะเครื่องบินโคตรดีอ่ะเครื่องบินอย่างดีอ่ะทุกคนมันมีเครื่องบินด้วยอ่ะยังมีเครื่องบินมั่งอ่ะเครื่องบินอย่างดีอ่ะดีจัดพี่รู้แล้วพี่จะ stream อะไรดี stream เกมนี้ดีป่ะเองว่า stream แบบนี้ดีป่ะเอาแล้วทางเข้าทางไหนวะเนี่ยเอาโอเคหุ้ยมันมีเจ็ตด้วยอ่ะเท่จัดโอเคทุกคนเรามาแล้วโอเค ได้ห้าพันได้ห้าพันก็มีประมาณนี้ครับคร่าวๆทุกคนเดี๋ยวพี่ถ้าใครอยากให้พี่อา stream แบบนี้ก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะเดี๋ยวพี่จะมาเป็นโจรทุกคนพี่ต้องเป็นโนหนึ่งของโจรอยู่ละแต่พี่ขอแบบอาฟาร์มเงินฟาร์มเงินซื้ออาเครื่องบงเครื่องบินก่อนแล้วกันแล้วมันเป็นอะไรหันหน้าอยู่นั่นแหละเอาโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคนก็ใครชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับถ้าใครอยากอามาเล่นกับพี่ตอน stream ก็กดติดตามไว้เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันนะครับมาฟาร์มด้วยกันนั่นเองนะครับก็วันนี้ก็ see you ครับบ๊ายบายยูฮูบ๊ายบายครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายยูฮู
Together but there's someone that pretend just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you oh baby ถึงแต่เรื่องเธอทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นได้แค่ได้ get high แล้วนั่งลงหรือเพื่อน Let me get you off my life sweetheart do you know?